สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอเชิญทุกท่านมารับฟังบทความเรื่อง สาวงามลักษณ์ห้า สาวงามที่มีความสวยที่ลึกลับนะคะ โดยซีรีส์นี้นะคะ เป็นซีรีส์ที่จะพูดถึงความสวยของสาวงามแต่ละลักษณ์นะคะ โดยวันนี้ก็จะเป็นสาวงามคนที่ห้านะคะ ในซีรีส์นี้นะคะ สาวงามคนที่ห้าของเราที่จะพูดถึงกันวันนี้คือสาวงามลักษณ์ห้า สาวงามลักษณ์ห้าเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นความสวยที่ลึกลับ และล้ำลึกมากนะคะ สาวงามลักษณ์ห้าเนี่ยมีความสวยที่ลึกลับและล้ำลึก ทำอย่างไรนะคะ สาวงามลักษณ์ห้าเนี่ยค่ะ คือโดยธรรมชาติของคนลักษณ์ห้านะคะ ก็จะเป็น คนที่จะมีโลกส่วนตัวเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็คนจะค่อนค่อนข้างจะเข้าถึงได้ยาก มากนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมี เรื่องของพื้นที่ส่วนตัวนะคะ เรื่องของสเปซนะคะ ที่จะไม่ได้อยากให้คนเข้ามาพื้นที่ส่วนตัวของเขามากนักนะคะ ฉะนั้นถ้าในแง่ของสาวงามหรือผู้หญิงลักษณ์นี้นะคะ ก็จะเป็น ก็จะมีลักษณะของชาวลักษณ์ห้าที่จะต้องการมีพื้นที่ส่วนตัว แล้วก็ไม่ได้เปิดให้คนได้เข้ามาเกี่ยวข้อง มากนักนะคะ เพราะว่าเขาอยากจะใช้เวลากับตัวของเขาเอง แล้วก็อยากจะมีพื้นที่ที่เป็น privacy ของเขานะคะ ดังนั้นความสวยของสาวงามลักษณ์นี้จะเป็นความสวยที่มีเป็นลักษณะความสวยลึกลับ และก็มีความล้ำลึก เพราะว่าเป็นสาวงามที่มีความรู้เยอะนะคะ ฉะนั้นด้วยความที่สาวงามลักษณ์ห้าเนี่ยเป็นสาวงามที่มีความลึกลับ และก็มีความล้ำลึก จึงทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากจะค้นหาความลึกลับนั้น และก็ความล้ำลึกนั้นนะคะ แต่มีไม่กี่คนนะคะที่เธอจะอนุญาตให้เข้ามาค้นหา หรือบางครั้งอาจจะไม่มีเลยก็ได้นะคะดังนั้นความงามของเธอนั้นเนี่ยสร้างความตราตรึง แต่ก็เข้าถึงเธอได้ยากอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ ความงามของเธอนะคะ เปรียบได้กับน้ำแข็งนะคะที่เย็นเยียบ แม้อยู่ใกล้ แต่ก็เหมือนถูกสะกดให้อยู่กับที่นะคะ อ่ะ ฉะนั้นความงามของเธอเนี่ยมีความงามที่ ที่อยู่ที่มีเสน่ห์นะคะ ชวนให้น่าค้นหา เพราะว่าเธอมีทั้งความลึกลับและความล้ำลึก เธอมีความล้ำลึกมากๆนะคะ ในยิ่งในแง่ของ เอ่อ ข้อมูลความรู้ต่างๆนะคะ แต่มีไม่กี่คนนะคะที่เธอจะอนุญาตให้เข้ามาค้นหาได้ และบางครั้งเธออาจจะไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาเลยก็ได้นะคะ อย่างที่กล่าวไปนะคะ ความงามของเธอมีเสน่ห์นะคะ ตราตรึง นะคะ แล้วก็ชวนให้คนอยากเข้าหามากๆ แต่ ในความตราตรึงนั้นนะคะ ก็เข้าถึงเธอได้ยากมากเลยนะคะ ความงามของเธอนี่ถ้าเปรียบ เปรียบ เปรียบเป็นความงามแบบไหนนะคะ ก็จะขออนุญาตเปรียบความงามของเธอนั้นดั่งน้ำแข็งที่มีความเย็น มีความเย็นชนิดที่เย็นเยียบและ และเยือกเย็นนะคะ ฉะนั้นการอยู่ใกล้เธอเนี่ยจะเหมือนถูกสะกดให้อยู่กับที่นะคะ เพราะว่าเหมือนถูกฟรีซไปในความเยือกเย็นนั้นนะคะ อ่า ทีนี้ถ้าสมมุติว่าใครนึกไม่ออกนะคะ ว่าลักษณะของความงามที่เยือกเย็น เย็นเยียบ แล้วก็ลึกลับเป็นยังไงนะคะ อ่า ถ้าใครเป็นคอหนังจีนนะคะ จะนึกถึงสาวงามท่านนี้ออกได้ไม่ยากเลยนะคะ สาวงามท่านหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายสาวงามลักษณ์ห้าคือ สาวงามที่ชื่อว่าเซียวเหลียงนึ่งนะคะ เธออยู่ในซีรีส์ของมังกรหยกนะคะ เป็นสาวงามที่อยู่ในตำนานสุสานโบราณในซีรีส์มังกรหยกนะคะ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตแปะ ลิงก์นะคะที่พูดถึงความงามของเซียวเหลียงนึ่งไว้นะคะ โดยขออนุญาตยกอยู่ตอนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าความงามของเซียวเหลียงนึ่งเขาจะมีการบรรยายไว้ดังนี้นะคะ โดยผู้เขียนกิมยงนะคะ เซียวเหลียงนึ่งนั้นมีใบหน้าดูสงบเยือกเย็น บริสุทธิ์ดังหิมะ และเย็นชาราวน้ำแข็ง เอี้ยก้วยเองยังเคยครุ่นคิดว่าสตรีนางนี้สร้างจากแก้วผลึก หรือว่าเป็นมนุษย์หิมะ หรือเป็นอย่างไร ที่แท้เป็นคนหรือภูตผี หรือเป็นเทพธิดาสวรรค์กันแน่ ไม่ใช่เพียงแต่เฉพาะเอี้ยก้วยเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าผู้ใดที่นางปรากฏกายขึ้น ก็ล้วนจะต้องจับจ้องในความงามที่ชวนพิศวงของนางนะคะ อ่าอย่างที่กล่าวไปนะคะว่าความงามของชาวลักษณ์ห้าเนี่ยค่ะ ก็จะมีความงามที่มีความนิ่ง มีความเย็น มีความเยือกเย็นด้วยนะคะ แล้วก็มี ลักษณะของการเข้าถึงได้ยาก ฉะนั้นบางทีเราก็จะถ้าในการชมโฉมความงามของเสี่ยวเหลียงนึ่งก็จะมีมุมคล้ายๆอย่างนี้นะคะว่าที่เราอยู่กับคน หรืออยู่กับแก้วผลึกหรือกับอยู่กับมนุษย์หิมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจะมีความงามที่มีความนิ่ง มีความเยือก มีความเย็น แล้วก็มีความลึกลับ แล้วก็มีความล้ำลึกขององค์ความรู้ด้วยนะคะ ฉะนั้นจึงเป็นสาวงามที่ที่มีความตราตรึง แล้วก็น่าน่าน่าค้นหามาก แต่ก็อย่างที่กล่าวไปนะคะว่าแต่การเข้าถึงเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ค่ะก็วันนี้ขอฝากบทความนี้ไว้นะคะ ถ้ามีคำพูดใดที่ทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็เชิญทุกท่านแบ่งปันกันได้นะคะ ตามที่ท่านมีมุมมองความคิดความเห็นสามารถจะคอมเมนต์ได้เลยนะคะยังไงจะขอแนบแปะแปะลิงก์ที่เป็นการชมพูดถึงความงามของเสี่ยวเหลียงนึ่งไว้ด้วยนะคะเผื่อท่านใดสนใจเข้าไปอ่านเพิ่มเติมนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ